สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Vampire Survivor นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปปลดล็อกตัวละคร Sammy นะครับ Sammy ก็มีเงื่อนไขว่าต้องจัดการนะครับฆ่า Sammy ในด่านนะครับให้ครบ 6,000 ตัวนะ ก็อันนี้มันก็จะไม่มีบอกนะครับ ว่าเราฆ่าไปแล้วกี่ตัว เพราะงั้นก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่า achievement นี้จะเด้งขึ้นมานะครับ Sammy อยู่ในด่าน ใน Lake Foscari นี่แหละ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปให้ดูว่ามัน spawn อยู่ตรงไหนนะ ขออนุญาตอัพเอาเป็น Sigma มาครับ ไปที่ Lake Foscari นะครับ ด่านใหม่ DLC นะ อ่ะผม เอาสองอันนี้ออก ที่จริงคุณจะเล่น Endless ไปเลยก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรครับผม เดี๋ยวผมวิ่งไปให้ดู นะ อันนี้กดมามั่วๆก่อน ให้วิ่งซ้ายนะครับ จากจุดที่เราเกิดนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆเลย จนกระทั่งนะครับ กดมั่วก่อนนะ เพราะผมจะวิ่งไปให้ดูเฉยๆนะ จนกระทั่งคุณจะเจอกับ สันเขานะครับ ก็คือจะวิ่งไปต่อไม่ได้แล้ว ซ้ายไปเรื่อยๆซ้ายไปเรื่อยๆยังไม่ถึง นี่ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้แหละก็คือจุดที่มอนจะ spawn นะครับ มอนที่ชื่อ Sammy จะ spawn นะเดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะโผล่หน้ามันไหม แต่มันจะต้องพักหนึ่งอ่ะพักหนึ่งนะครับ ไม่ได้แบบมาเร็วขนาดนั้นหรอก แต่ก็จุดนี้แหละที่ผมวนฆ่ามันไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะมี โผล่มา เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเจอเลยแล้วกันนะมันจะอยู่ผมใช้วิธีเนี้ยในการผ่านนะครับ แต่ก็บอกก่อนเลยว่า มันไม่ได้ spawn เยอะนะ คือบอลมันเกิดน้อยนะครับเดี๋ยวลงมาก่อนอันนี้ตรงนี้อยู่มันจะอยู่ตรงซ้ายล่างนะครับ เนี่ยจะอยู่ตรงจุดเนี้ยมันจะตันทั้งสองทางมันจะไปไหนไม่ได้แล้วเราจะอยู่แถวๆเนี้ย Sammy อ่ะเกิดน้อยมากนะครับคือมันจะต้องใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ กว่าจะเก็บ achievement นี้ได้ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันไม่มีแจ้งนะครับว่าเราฆ่าไปกี่ตัวแล้ว แต่ข้อดีของ Sammy นะครับ เมื่อเราฆ่ามันได้เนี่ย มันจะ drop บางทีมันจะ drop พิซซ่าหรือพายก็ไม่แน่ใจนะ ซึ่งเรากินแล้วเราก็จะได้เลือดด้วยนะครับ จะเห็นว่ามันมีอะไรเด้งๆมันดูดเข้ามาในตัวเรานะครับ ซึ่งตรงนี้เท่าที่ผม เล่นมาผมว่าตรงนี้เป็นจุดที่ฟาร์มได้ดีแล้วนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆผมใช้เวลาอยู่เราเล่นประมาณ4หรือ5รอบเนี่ยมันถึงจะครบ achievement ซึ่งเล่นนานนะเล่นนานนะครับแต่ละรอบนะครับไม่ได้เล่นแบบแป๊บเดียวจบนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีทุกคนครับ